สวัสดีแฟนข่าวนักรบไม้กระดกทุกท่าน ขบวนการชน กระทรวงคมนาคมแน่นอนครับตาตามที่เราทราบก็คือคุณชูวิทย์นะครับได้ไปบุกนะครับที่หน้ากระทรวงคมนาคมเรียกว่าเอาทั้งน้ำยาล้างจานทั้งโอ้โหทุกอย่างไปนะครับเพียบเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับหลังจากนั้นนะครับคุณชูวิทย์ก็ได้มีการเอามาโพสต์ไว้ในนะครับเพจชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ว่าอย่างนี้ครับขบวนการชนกระทรวงคมนาคม ขบวนการชนตั้งขึ้นเพื่อต่อสู้กับสารพัดทุจริตคอร์รัปชันทุกวงการทุกรูปแบบ ย่อมไม่ได้มีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นผมมั่นใจว่ามีผู้คนมากมายตั้งใจหลั่งไหลร่วมมือกับผม หากหมดสิ้นผมแล้วอุดมการณ์นี้จะถูกส่งต่อให้ผู้ที่มีความเชื่อในการปราบปรามเรื่องราวกลโกงทุกอย่างทุจริตทุกเรื่อง ไม่ว่าวิธีการตามกฎหมายวิธีการนอกรูปแบบเพื่อมา เมื่อมาแบบใต้ดินการต่อสู้จะมาแบบใต้ดินแรงมาก็แรงกลับตาต่อตาฟันต่อฟันโดยภาคประชาชนทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้หยุดพฤติกรรมโกงชาติบ้านเมืองทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้ผมเดินทางไปกระทรวงคมนาคมเพื่อสื่อสารกับประชาชนให้เป็นประโยชน์ต่องบประมาณประเทศอันนำมาจากภาษีอากรของทุกคนให้คุ้มค่าไม่มีเงินทอนไปสนับสนุนพรรคการเมืองใดการประมูลงานหลวงทุกประเภทการจัดซื้อทุกอย่างหัวใจคือล็อกสเปคเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งบริษัทใดบริษัทหนึ่งได้งานไป ไม่ว่าจะเป็นงานหลักแสนบาทหรือหลักแสนล้านบาท โครงการรถไฟฟ้าสีส้มมีการล็อกสเปคให้บริษัท บี อี เอ็ม ที่มีช.การช่างเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ได้งานโครงการช่วงที่สองไปโครงการช่วงที่หนึ่งแล้วเสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการตั้งวอลลุ่มที่โรงแรมใหญ่แถวซอยรางน้ำโดยครูใหญ่ ห้อยร้อยยี่สิบเจ้าตำนานอยู่เบื้องหลังคอยบงการเต่าบินผู้เลื่องชื่อเชี่ยวชาญตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัตินำเอาเครื่องบินไปรับที่สนามบินจังหวัดบุรีรัมย์ประชุมลับกับนายปอและนกหวีดเป็นประจำ วางแผนการล็อกสเปคโดยทำทีเปิดฟ้างให้บริษัทเดินรถไฟฟ้าทั่วโลกเข้ามาประมูลร่วมลงทุนได้แต่ผู้รับเหมากลับให้เฉพาะบริษัทที่มีผลงานกับรัฐไทย ที่สำเร็จแล้วในเรื่องรางและอุโมงค์ ดังนั้นจึงเหลือผู้ตรงสเปคไว้เพียงสองเจ้าเท่านั้นในประเทศไทยก็คือชอการช่างอิตาเลียนไทย ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องกันไว้ให้สองเจ้านี้เพราะทั่วโลกขุดอุโมงค์ทำรางมาก่อนไทยเป็นร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาเยอรมันหรือจะเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่เอาทั้งที่อิตาเลียนไทยมีกรรมการติดคุกคือเปรมชัยคดีเสือดำไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติต้องตกไปโดยปริยายแต่คณะกรรมการคัดกรองของรฟม.ก็ยังให้ผ่านเข้ามาป่วนการประมูลได้ โครงการนี้ บี ที เอส ถูกเตะออกเพราะคู่ค้าผู้รับเหมาคือชิโนไทยยังไม่มีผลงานที่สร้างเสร็จเรื่องอุโมงค์และรางกับรัฐไทยวางแผนได้เนียนดีแท้ แถมอิตาเลียนไทยยังเสนอราคาแบบไม่อยากทำคือเอาเงินรัฐหนึ่งแสนฝ่าล้านทั้งทั้งที่รฟป.กำหนดให้ใช้เงินรัฐได้ไม่เกิน เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ในขณะที่ บี อี เอ็ม กับชอการช่างเสนอ เจ็ดหมื่น ล้านได้งานแบบไฮโลเปิดถ้วยแทงล็อกคอตีเข่าไว้สองชั้นจึงเหลืออยู่เจ้าเดียวคือชอการช่างและชอการช่างคือผู้ถือหุ้นใหญ่ของ บี อี เอ็ม แต่ผู้เสียหายคือประชาชนที่ถูกรีดเอาภาษีไปจ่าย คนไทยจึงต้องร้องเรียนว่าใครทำอะไรเอาไว้ในวันเลือกตั้งทำอะไรไม่ได้ก็อย่าไปเลือกให้กลับมาทำงานอีก พวกนี้เป็นนกสองหัวไม่มีอุดมการณ์ใดๆยอมแหกทุกกฎขอเป็นรัฐบาลอย่างเดียวคนกรุงเทพจำ คนกรุงเทพต้องจำเรื่องนี้ได้เป็นแบบที่เคยพลาดเรื่อง Airport Link มาแล้ว สามหมื่น ฝ่าล้านเมื่อหลายสิบปีก่อนจนวันนี้ยังไม่ฟื้นตื่นมาจากยาสลบ ส่วนใครคิดว่าผมได้เงินแม้แต่บาทเดียวกับการออกมาแฉโครงการนี้ ขอให้ผมชิบหายไป ผมไปสภาเอาข้อมูลให้โรมก็หาว่าผมเป็นฝ่ายค้านพอไปทำเนียบเอาข้อมูลให้นายกก็หาว่าผมเป็นพวกรัฐบาล มันทั้งสิ้นคิดและสิ้นชาติช่างหัวมันหากยังไม่รู้ว่าประชาชนอย่างผมจะทำเพื่อชาติก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปเลือกพวกเมากัญชาผีกันให้เต็มที่แต่อย่าไปเพี้ยนเลือกมันเลยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี้คือสิ่งที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ได้มีการโพสต์เอาไว้ในเพจของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์แน่นอนครับซึ่งมีการพาดพิงนะครับถึงพรรคพรรคหนึ่งและแน่นอนครับว่าคนที่ถูกพาดพิงเนี่ยเขาก็ต้องรู้ตัวนะครับล่าสุดนี้ได้ออกมาพูดแบบนี้ครับ อนุทินสวนชูวิทย์จะรอดูบอกวืดสสกทม ย้อนย้อนรู้รู้กันอยู่มีเบื้องหลังดิสเครดิตพร้อมแผ่เมตตาให้ รู้รู้กันอยู่อนุทินแผ่เมตตาให้พวกเบื้องหลังจ้องดิสเครดิตภูมิใจไทยเปรียบตัวเองมั่นคงเหมือนภูเขาทองสิ่งอัปมงคลทำอะไรไม่ได้ต่อกับชูวิทย์หลังทำนาย อ่าพอทวืดสสนะครับกทมบอกจะรอดูเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จังหวัดพัทลุงนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ระบุพรรคภูมิใจไทยจะไม่ได้สสในพื้นที่กทมแม้แต่คนเดียวว่าท่าน ให้รอดูเราก็จะรอดูถือว่าพรรคภูมิใจไทยมีความสามารถพิเศษและมีความสำคัญขึ้นมาก จึงอาจมีคนไม่ต้องการเห็นความเติบโตของพรรค ทั้งนี้สี่ปีที่แล้วไม่เห็นมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแต่เราก็มองว่าอาจเป็นเพราะ เป็นช่วงใกล้เลือกตั้งซึ่งโชคดีที่พรรคภูมิใจไทยไม่มีนิสัยแบบนั้น เราดูแลตัวเองหวังดีกับทุกคนทุกพรรค ไม่ใส่ร้ายใครถ้าเราคิดแบบนี้ผู้สมัครของเราก็ต้องทำงานอย่างหนักคิดร้ายกับใครไม่ได้แต่ต้องทำเพื่อประชาชน เมื่อถามว่าคิดว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าแน่นอนอยู่แล้วรู้รู้กันอยู่ป่วยการที่เราจะไป เคลมคนนั้นคนนี้แต่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วถึงเวลาจะได้ไม่ต้องติดค้างเกรงใจใครเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีขึ้นมาจะได้สบายใจไม่ต้องคิดอะไรถ้าเลือกพรรคภูมิใจไทยหัวหน้าพรรคก็พร้อมเป็นนายกถามย้ำว่าที่บอกว่ารู้ๆกันอยู่หมายถึงอะไรนายอนุทินกล่าวว่าคำว่ารู้ๆกันอยู่ก็แปลว่ารู้ๆกันอยู่พูดไปใครจะยอมรับแต่ทุกคนมีสัญชาตญาณมีเพื่อนมีพรรคพวกบางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวคนพวกนั้นก็มาบอกตนว่าใครจ้างใครวานมาก็อย่าคิดอะไรตนทำตัวเป็นภูเขาทองคือต้องมั่นคงเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นอัปมงคล ก็ไม่สามารถทำให้สั่นคลอนได้เมื่อถามว่าฝาก อะไรถึงคนที่พยายามดิสเครดิตและโจมตีพรรคภูมิใจไทยหรือไม่อนุทินกล่าวว่าสัพเพสัปตาสัตว์โลกทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนายอนุทินกล่าวอันนี้ก็เป็นนะครับฟังฝั่งของคุณอนุทินซึ่งแน่นอนครับ ที่คุณชูวิทย์นะครับไปวันนี้ที่คุณชูวิทย์พูดทุกๆคนก็คงฟังได้ว่าเป็นพรรคไหนนะครับพรรคไหนและเป็นใครซึ่งแน่นอนครับเขาก็คงที่จะต้องออกมาตอบโต้อย่างนี้ก็ดีครับอ่าเป็นอะไรที่ให้รู้กันไปเลยเมื่อถึงวันเลือกตั้งประชาชนจะเป็นผู้เลือกอย่างที่ผมเคยพูดไว้เสมอว่านะครับ สส ที่เคยพูดเอาไว้อะไรไว้ก่อนการเลือกตั้งในช่วงหาเสียงเคยพูดอะไรไว้แล้วไม่ได้ทำตามคำพูดสุดท้ายแล้วจะเลือกเข้ามาเป็นสสเป็นผู้รับใช้ประชาชนอีกหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ประชาชนทุกคนจะตัดสินใจกันเอาเองนะครับอย่างที่บอกว่าเจ็บแล้วจำคือคนแต่ถ้าเจ็บแล้วไม่จำจะเลือกเข้ามาอีกก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้เพราะอย่างที่บอกทุกคนมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแต่สุดท้ายแล้วถ้าประชาชนส่วนใหญ่เป็นผู้เลือกเราทุกคนก็ต้องยอมรับกฎกติกาเพราะประชาชนส่วนใหญ่เป็นคนเลือกมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังครับ